สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางหวยรัฐบาล ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบ ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกหน่วยบนเล่นสองตัวบน ข้อจำกัดของสองตัวบนก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลก็คือจะหลุดนะ บางคนเรียกว่าวินนะ จับวินแปดตัวนะคะ โปรแกรมจะจับวินให้เรียบร้อยเลยได้สองตัวบน เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะพาไปดูสามตัวโต๊ดด้วยนะ หลังจากจากตรงนี้เสร็จจะพาไปดูสามตัวนะคะสามตัวโต๊ดนะ ก็มาดูการจับวินแปดตัวก่อนนะ บางคนก็เรียกว่าจับการจับวินนะ จับคู่นั่นเองสองตัวบนนะคะ ก็คือข้อจำกัดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะไม่ได้ ซึ่งจากที่ งวดที่สิบหกเดือนเดือนสามนะคะพศหกห้าก็ตั้งแต่งวดนั้นก็ยังไม่มีเบิ้ลออกมาเลยนะเราก็ไม่ต้องกดกันเบิ้ลนะคะ แต่ว่าก็แจ้งให้สมาชิกได้รับทราบว่าถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะไม่ได้นะ ในในในสูตรเนี้ย สูตรร้อยบนบวกหน่วยบนเล่นสองตัวบนเนี่ยนะคะ ก็ถ้าตรงจะอยู่ที่ยี่สิบแปดตัวกลับอีกยี่สิบแปดตัวนะคะ ก็ลองลองคำนวณลองเอาไปต่อยอดดูว่าจะเอาแบบตรงหรือเอาแบบกลับนะคะ เราก็ต้องดูสถิติย้อนหลังด้วยยกตัวอย่างเช่นรอบที่วันที่สิบหกเดือนห้านะสองตัวบนหนึ่ง สองเราคำนวณได้หนึ่ง สองออกแบบตรงนะคะ งวดวันที่สองเดือนห้าออกสี่ สอง สี่ สองคำนวณได้สอง สี่ออกแบบกลับนะคะรอบวันที่สิบหกเดือนสี่พศหกห้าออกหนึ่ง เก้าเราคำนวณได้เก้า หนึ่งออกแบบกลับนะคะเราก็จะเช็คแบบเนี้ยว่าจะออกในรูปแบบตรงหรือแบบกลับนะคะ ตรงยี่สิบแปดตัวกลับอีกยี่สิบแปดตัว นะคะ ก็ ก็ใครไม่มีโปรแกรมก็ลองเอาไปคำนวณดูก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ก็คือว่ามันจะเป็นยังไงมันจะยังเข้าอยู่ไหมซึ่งเข้าแล้วสอง สี่ ห้ารอบแล้วนะคะ ตั้งแต่สามรอบเราสามารถลงทุนได้เลยตั้งแต่สามรอบขึ้นไปร้อยบนบวกหน่วยบนยกตัวอย่างเช่นรอบที่วันที่สิบหกเดือนห้าพศหกห้าเราก็จะเอารอบก่อนนั้นๆก็คือรอบวันที่สองเดือนห้าพศหกห้าสูตรคือร้อยบนร้อยบนก็คือหกนะคะหก บวกค่าคงที่อ๋อไม่ใช่คงที่หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนก็คือสอง หกบวกสองได้แปดนะคะนับเพิ่มให้ได้แปดตัวจับวินแปดตัวนะคะเราสามารถตัดออกให้เหลือวินเจ็ดตัวจับวินเจ็ดตัวก็ได้นะคะเราจะได้ลดต้นทุนลง นะรอบที่วันที่สิบหกเดือนห้าพศหกห้าออกศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สองตัวบนหนึ่ง สองนะคะออกตรงๆเลยหนึ่ง สองนะคะตรงก็จะอยู่ที่ยี่สิบแปดตัวนะคะอ่างวดวันที่หนึ่งนะเดือนหกพศหกห้าก็เอาร้อยบนก็คือศูนย์บวก หน่วยบนหลักหน่วยบนก็คือสอง ศูนย์บวกสองได้สองนะเพิ่มให้ได้แปดตัวจับวินแปดตัวนะคะโปรแกรมจับวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เรามาดูสามตัวโต๊ดกันนะเดี๋ยวจะพาไปดูสามตัวโต๊ดนะคะ สามตัวโต๊ดจะอยู่ที่ห้าสิบหกตัวนะคะยี่กิจจะให้สามตัวโต๊ดจะอยู่ที่หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็แล้วแต่ว่าเลขตัวไหนดังหรือไม่ดังนะโดยปกติก็จะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบอ่าสามตัวโต๊ดจะอยู่ที่ หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ บางทีก็จะลดลงก็แล้วแต่ตัวเนาะก็จะได้ สาม ตัวโต๊ดอยู่ที่ ห้าสิบหก ตัว ถ้าลงทุนตัวละ หนึ่ง บาทใช้ทุน ห้าสิบหก บาทนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ